มีภาพตัวอย่างแค่ภาพเดียว แต่ทำเอาคอการ์ตูนไทยตื่นเต้นสุดๆ เมื่ออนิเมะเชิญชวนท่องเที่ยวจังหวัดซากะในญี่ปุ่นทาไดมะ ปรากฏภาพเมย์สาวน้อยนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวไทย เป็นตัวละครหลักของเรื่อง นับเป็นคาแรคเตอร์ชาวไทยตัวล่าสุดที่ปรากฏในสื่อบันเทิงของญี่ปุ่น ส่วนตัวละครไทยอีกตัวที่คนญี่ปุ่นรู้จักดีในเวลานี้ ต้องยกให้พิชิต นักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งจากอนิเมะยูริออนไอซ์กับบทบาทนักสเก็ตแสนน่ารักดีกรีเพื่อนพระเอก แถมยังเคยจุดกระแสพิชิตบริโภค ทันทีที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเครดิตท้ายแค่ไม่กี่วินาที ซึ่งด้วยคาแรคเตอร์แบบไทยๆ ยังกลายเป็นที่นิยมทั้งในกลุ่มชาวไทยและญี่ปุ่น จนกลายเป็นกระแสตัวละครไทย fever ในแดนอาทิตย์อุทัย
ที่ญี่ปุ่นเองแฟนคลับญี่ปุ่นก็ชอบพิชิตกันมากนะฮะในความแบบน่ารักในความเป็นกันเองอ่าแฟนคลับญี่ปุ่นบางคนก็ถึงขั้นบินมาไทยเพื่อที่จะมา โอ้นี่คือประเทศไทยนี่คือสนามที่พิชิตใช้นี่คือเอ่อร้านที่มีสินค้าของพิชิตอะไรอย่างเงี้ยครับการ์ตูนที่จะนำเสนอถึงตัวละครชาติอื่นแบบไทยได้มันก็จะเป็นการ์ตูนที่มีสามารถมีตัวละครชาติอื่นๆได้เช่นการ์ตูนกีฬาอย่างเงี้ยครับที่มีนักกีฬาไทยก็มักจะ มักจะเป็นทีมที่แบบโดดเด่นคือคือไม่ใช่ทีมประกอบครับ
เอ๋ อ่า
จู่ๆพรชัยก็ออกหมัดขวาพุ่งเข้าใส่หมัดของมาคุโนะจิถูกปัดออกไปจนโต้ตอบไม่ทันครับ
อะไรกันอ่ะ ไม่เป็นลูกผู้ชายเลย ไม่รู้จักกฎกติกามารยาท
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวละครสัญชาติไทยโลดแล่นอยู่ในหนังสือมังงะญี่ปุ่น เพราะถ้าย้อนไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ตัวละครไทยแทบทุกตัวมักมาพร้อมเอกลักษณ์แบบไทยๆ จนนักอ่านเดาทางได้ โดยเฉพาะตัวละครนักมวย เนื่องจากเป็นกีฬาการต่อสู้ที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบ มีทั้งพรชัยชูวัฒนาและจิมมี่สีฟ้าในก้าวแรกสู่สังเวียน สกัดยอดนักมวยแห่งเกม Street Fighter ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสกัดพรทวี เจ้าของฉายาราชาน็อกเร็ว แม้กระทั่งการ์ตูนนักฟุตบอลกัปตันซึบาสะภาคเยาวชนโลก ในแมตช์ที่ญี่ปุ่นเจอทีมชาติไทย ก็ยังให้นักฟุตบอลไทยผสมผสานท่าเตะจากกีฬาตะกร้อและมวยไทยด้วย
はい。
จนมาในยุคหลังที่เริ่มได้เห็นความหลากหลายของตัวละครไทยมากขึ้น ทั้งเรื่องอาชีพที่มาที่ไป รวมถึงเนื้อเรื่องที่มีการเชื่อมโยงถึงประวัติศาสตร์
日下部正也
เช่นคุณชายซามูไรผจญภัยสุดขอบโลก
さんじゅうはっさい。職業は経営コンサル
ที่มีฉากสงครามยุทธหัตถีสมัยกรุงศรีอยุธยา
東南アジアへの渡航歴
เช่นเดียวกับอีกหลายเรื่องที่แสดงให้เห็นว่านักเขียนชาวญี่ปุ่นมีการค้นคว้าเชิงลึก
きゅうねんまえ、タイ人女性。驚くには値しないよ。
และบอกได้ถึงมุมมองความเข้าใจที่กว้างขึ้นต่อบ้านเรา
来日当時はお盛んに推理。
เมืองไทยเราดังหลายอย่าง อย่างที่แม้แต่ในด้านที่อาจจะเป็นอาจจะดูไม่ค่อยดีนัก เราก็มีชื่อเสียงอยู่ดีมองในอีกแง่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเนื้อหามันมีเรื่องราวอยู่นั้นจริงๆครับ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับว่า การให้บริการทางเพศในไทยเอ่ยหรือไม่ก็เรื่องราวเกี่ยวกับ แม้แต่เรื่องราวเกี่ยวกับระบบราชการไทยหรืออะไรแบบนี้ครับก็มีการเขียนถึงแน่นอนที่ว่าคนญี่ปุ่นจะไม่มีทางเขียนถึงได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่คนไทยรู้จักอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเรามองมันในแง่วรรณกรรม โอเคมันก็คือมุมมองหนึ่งจากที่คนญี่ปุ่นนักเขียนที่การ์ตูนญี่ปุ่นมองไทย
ญี่ปุ่นเขาค่อนข้างที่จะ research ทุกอย่างมาดีมากอ่าหลายๆเรื่องเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีในประเทศไทยอย่างเช่นอ่าในเรื่อง Gundam Build Fighter Try ก็จะมี ตัวละครเป็นนักเบสบอลจากนักนักเบสบอลทีมชาติประเทศไทย ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าประเทศไทยมีเบสบอลทีมชาติด้วยอย่างเงี้ยครับหรือแบบอ่าในเรื่องแบบซิปังอย่างเงี้ยเป็นเรือรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็จะมี อ่ากรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ ซึ่งแบบเขาไปเจรจากับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เฮ้ยเราคนไทยเรายังไม่ค่อยได้เรียนศึกษาเรื่องนี้ลึกซึ้ง
ใช่แล้ว ยักษ์เป็นตัวละครในตำนานของไทย ยักษ์จะโจมตีอย่างต่อเนื่องไม่ให้คู่ต่อสู้ได้พัก
แม้ส่วนใหญ่เนื้อหาเกี่ยวกับประเทศไทยในการ์ตูนญี่ปุ่นจะเป็นภาพจำที่สวยงาม
นี่เองคือที่มาของชื่อนี้ยังไงเล่า
หากหลายครั้งก็ยังเป็นตลกร้ายหยิกแกมหยอก เช่นการ์ตูนเรื่องเบเบลดศึกลูกข่างสายฟ้า ที่ตัวเอกแข่งขันกับทีมไทย และเจอท่าไม้ตายเป็นคลื่นอากาศร้อน
เป็นยังไง อากาศร้อนของประเทศไทยทำให้ฉันคิดท่าพลังลมร้อนนี่ได้
รวมถึงการนำเสนอภาพอีกด้านของเมืองไทย ทั้งปัญหาชุมชนแออัด อาชญากรรม และปัญหาผู้มีอิทธิพล ในเรื่อง twentieth Century Boys เป็นมุมมองหลากหลายต่อเมืองไทยในสายตาคนญี่ปุ่น ที่บอกได้ถึงความสนใจและใกล้ชิดระหว่างสองชาติ ผ่านสื่อกลางคือโลกของการ์ตูน เวนิกาวิชัยวัฒนา ไทย พี บี เอส รายงาน